ผลลัพธ์การเรียนรู้
เรียนท่านคณะกรรมการการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางกชพร อุ้ยลี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลวังขอนขว้าง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี คลิปต่อไปนี้เป็นคลิปผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 1 ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในหน่วยสัตว์เลี้ยงน่ารัก ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จังหวะช้าอีกครั้งหนึ่งนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเหยียบกิ้งกืออีกรอบหนึ่ง 1 2 3ต่อไป
ผลจากการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
นะคะเคลื่อนไหวตามเพลง
ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 เด็กเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วสัมพันธ์กัน คิดเป็น100%ที่เด็กสามารถมีการควบคุมทิศทางในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และมีการประสานสัมพันธ์กันอย่างดี
ให้ถูกต้องด้วย
ข้อ 2 เด็กแสดงออกถึงท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลง ตามจินตนาการและการเป็นผู้นำและผู้ตาม 100%ที่เด็กสามารถแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามจินตนาการ และตามการเป็นผู้นำผู้ตามได้ ข้อ
2คุณคะคุณผู้นำคะ
3 เด็กแสดงออกถึงความร่าเริงแจ่มใส และมีอารมณ์ดี
4
คิดเป็น100% ในการแสดงออกถึงความร่าเริงแจ่มใสและอารมณ์ดี
5 6 7 8คุณผู้นำ
วัตถุประสงค์ทั้ง 3 ข้อเด็กๆสามารถทำได้
โมจิมาโซเซ่มา
คิดเป็น 100% ในเรื่องของการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายและจังหวะ
ออกมาคู่เลยโมจิออกมาคู่เลยมาอ่านคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองคำคล้องจองสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง เลี้ยงดูเล่น ที่ฉันเห็น มีเลี้ยงแมว เลี้ยงนก อ่ะเมื่อกี้บอกว่าสัตว์เลี้ยงที่ใช้ไว้เป็นอาหาร สัตว์เลี้ยงที่ใช้ไว้เป็นอาหารมี ปลา หมู เป็ด ไก่ วัว แพะเดี๋ยวเรามา
หลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยสัตว์เลี้ยงน่ารัก เรื่องสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เด็กสามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ที่วางไว้ดังนี้ ข้อ 1 เด็กบอกชื่อสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดีคิดเป็น100%ที่สามารถบอกชื่อสัตว์เลี้ยงไว้เป็นอาหารได้ ข้อ 2 เด็กสนทนาโต้ตอบกับครูและเพื่อน และร่วมแสดงความคิดเห็นได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดีคิดเป็นร้อยละ 83.3 ข้อ 3 เด็กออกเสียงคำศัพท์และเข้าใจความหมายของคำศัพท์ได้ถูกต้อง เด็กสามารถปฏิบัติได้ดีคิดเป็นร้อยละ 91.6 ข้อ 4 เด็กร่วมกิจกรรมอย่างตั้งใจและมีความสุข เด็กสามารถปฏิบัติได้ดีคิดเป็นร้อยละ 100 ข้อ 5 เด็กสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จได้ดี เด็กสามารถปฏิบัติได้คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีเด็กผ่านเกณฑ์จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน คือต้องมีเกณฑ์การประเมินระดับ 2 ที่สามารถปฏิบัติได้เป็นครั้งคราวขึ้นไป ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ที่เด็กได้รับจากการจัดประสบการณ์ ข้อ 1 เด็กสามารถเข้าถึงเรื่องที่เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนได้ดี ข้อ 2 เด็กสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ในชั้นเรียนได้ดี จากการตอบคำถาม การบอกเล่าเรื่องราว และการจดจำประสบการณ์ต่างๆได้ ข้อ 3 เด็กได้นำความรู้จากประสบการณ์เดิมมาสร้างเป็นประสบการณ์ใหม่ได้อย่างเหมาะสมตามวัย ข้อ 4 เด็กมีโอกาสได้ใช้ความคิดเพื่อเชื่อมโยงสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน และสภาพจริงของเด็กได้ ข้อ 5 เด็กมีทักษะต่างๆครบถ้วนตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ และมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ข้อ 6 เด็กได้สะท้อนผลงานและนำเสนอผลงานพร้อมกับชื่นชม และแสดงความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองและผู้อื่น ข้อ 7 เด็กมีการแสดงออกด้านการใช้ภาษาอย่างเหมาะสมตามวัย และมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ ข้อ 8 เด็กปฏิบัติได้ดีตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ มีการประเมินตนเอง และรับฟังการประเมินจากเพื่อนและคุณครูได้ เด็กแสดงถึงการกำกับตนเองและสามารถใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้ได้ดี
ปอเช่ ที่เราเรียน เรื่องสัตว์เลี้ยงน่ารักของเราอะค่ะที่บ้านหนูมีเลี้ยงตัวอะไรนะคะลูก
มีแมว แมวชื่ออะไรคะลูก
ไทเกอร์
ไอเกอร์ แล้วแมวนี่เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ แต่เราเอาแมวไปทำอาหารได้ไหมอะ ได้เหรอแมวอะ ไม่ได้ แล้วอะไรที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นทำอาหารได้บ้างคะ
ปลา
ปลา แล้วเอาปลาไปทำอะไรคะลูก
เอาไปกิน
ไปทำยังไงคะ
เอาไปทอดกิน
ทอดกินแล้วทำอะไรได้อีกปลา
เอาไปกินกับข้าว
อ๋อ เอาไปกินกันหนูมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างคะลูก
ไก่
มีไก่ หนูเลี้ยงไก่เหรอคะ แล้วเลี้ยงไก่แล้วออกอะไรคะลูก
ออกไข่
ออกไข่ แล้วไข่เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทอดกิน
เอาไปทอดกิน แล้วหนูชอบกินไข่ทอดไหมคะ แม่ชอบทอดไข่ให้หนูกินไหม นอกจากไข่ที่ออกมาจากอะไรคะไข่เนี่ย
ไข่
ไข่ออกมาจากตัวอะไร
ไก่
ออกมาจากไก่ แล้วมันมีไข่อะไรอีกคะลูก
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดสีอะไรไข่เป็ด
สีขาว
สีขาว แล้วนอกจากเอาไปทอดกินแล้วไข่ทำอะไรได้อีกคะลูก
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม แล้ววันนั้นหนูก็ตอบว่ามีไข่อะไรนะ
ไข่ต้ม
ไข่อะไรนะลูกดำๆ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ หนูชอบกินไข่พะโล้ไหมคะลูก เออ โอเค เก่งมากค่ะ แล้วเอาไข่ไปทำอะไรคะ
เอาไปทอดกินได้
เอาไปทอดกินได้ นอกจากไก่แล้วมันมีอะไรอีกที่เป็นสัตว์เลี้ยงอะลูก
เอาลูกเจี๊ยบออกมันลูกเจี๊ยบมันออกแม่มาแล้วเพราะมัน
อ๋อมีลูกเจี๊ยบด้วย ออกจากแม่เหรอคะลูก
ใช่
แล้วมีตัวอะไรอีกคะ นอกจากไก่
บ้านหนูไม่มีหมู มันมี
อ๋อบ้านหนูไม่มีหมู แล้วบ้านใครนะที่วันนั้นที่บอกว่ามีตัวอะไรเยอะๆที่หนูวาดรูปอะ วาดรูปของเพื่อนที่มีอยู่เนี่ย มีปลา
มันทอดไม่ได้มันต้องเลี้ยง
อ๋อ ต้องเลี้ยงก่อนถึงจะเอาไปทอดได้เหรอคะ
ได้มันต้องตัวใหญ่
ต้องตัวใหญ่ๆ แล้วมีอะไรอีกคะ
มันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว บ้านน้องแจ็คพอตที่หนูบอกอะที่เห็นอยู่ในคอกเยอะๆอะ
บ้านแจ็คพอตมีวัว
มีวัวเลี้ยงเยอะๆเลยใช่ไหมคะลูก
แจ็คพอตไม่ได้มาโรงเรียน
โอเคแจ็คพอตไม่ได้มาแล้วคือไอ้มู่มันคือแมวหรือหมา
หมา
หมาแล้วมันดื้อยังไงคะลูก
มันทำของไว้ไม่น่าพัง
อ๋อแล้วอาหารที่เป็นสัตว์เลี้ยงได้คืออะไรคะ
คือ
อะไรบ้างที่เอามาทำเป็นอาหารได้บ้าง สัตว์เลี้ยงอะ
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ที่เอามาทำเป็นอาหารได้อะไรคะ มีอะไรนะ
หมู
มีหมูแล้วไปหมูทำอะไรได้บ้างคะหมู เอาไปทำอะไรได้
เอาไปทอดกิน
เอาไปทอดกินแล้วมีอะไรอีกคะ
เอา
ที่หนูบอกว่าหนูกินกับหลวงพี่วันนั้นอะหลวงพี่ทิศอะหลวงพี่ที่สึกแล้วที่ทิศเป็นทิศแล้วอะเอาไปย่างอะอะไร อะไรคะ หมูอะไรที่เอาไปย่าง
หมูกระทะ
หนูกินหมูกระทะหนูมาเล่าให้ครูฟังใช่ไหมคะ
ไปดูผลงานเดี่ยวของเด็กๆกันเลยค่ะ